เกิดอะไรขึ้นวะ
ตกไปที่กลุ่มใหญ่ได้
ก็เดี๋ยวต้องถามสจที่บอกว่าวันนี้ ว่าสรุปสนามเขาอย่างไง
วันที่สี่นะ
วันที่ 4ผอบอกเลื่อนนะครับ
เขากลัวเราไหม
วันที่สี่สจบอกว่า
นะ สจบอกยัง
ผอบอกว่าเลื่อนครับ
ผอเป็นคนบอกแต่สจไม่ได้บอก
ใช่ ก็สจบอกผอไปทีครับผอบอก
เหรอโอเคงั้นพี่ไม่ต้องโทรแล้ว
สจบอกว่าไอ้ผอบอกว่าเขากลัวเราครับ
เออผมชื่อ
ไม่ใช่กลัวเรื่องบอลนะครับกลัว
อันนี้กลัวโควิดกลัวโควิดอันนี้
ดูเมื่อวานยังจากกีฬาสีได้
ปรับแต่ง
ได้
สู้ตาย
ทนแรงต้านเด็กไม่ไหวหรอก
ย่อภาพ
เด็กอ่ะก็เพราะเด็กเราก็เพราะเด็กได้ไง
วิดีโอ จะตั้ง
คือหนึ่งพอไปยอมให้ทำแล้วไงพี่คือมันจะเรียบร้อยแล้ว
แต่เราไปเจอ ม.3ติวห้องไหน
แป๊บนึงพี่แป๊บ
เดี๋ยวเขาจะส่ง
สามทุ่มนะ
ลิงก์ YouTube ไป
นึง
อาจจะออนไลน์เนาะ ไลฟ์สดออนไลน์เนาะ
ใช่ใช่เนี่ยเป็นไลฟ์
พี่ปิ่น
ฮัลโหล
มีใช้ได้ปกติแล้วนะแต่อันเนี้ยผมก็ได้แล้วนะไอ้พี่จะใช้ Meet หรือว่าจะใช้ Zoom
ฉันปวดหัว
แต่ Zoom เนี่ยผมพี่เข้าไปดูใน YouTube ดิ
ลิงก์อยู่ไหนอ่ะ
พี่เข้าไปดูของผมมันนะแป๊บแป๊บ ผมเปิดดิเอ้าซูมอาจารย์เขาไม่
ไว้เจอลิงก์ยัง
พี่ปิดไปแล้ว channel Sumeth อ่ะ
อ๋อ channel ผมพี่ปิดไปแล้ว พี่ปิด channel ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเนาะ
ใช่ เหนื่อยจังเลย
ครับผมใช่ครับ
เราเอาของอาจารย์ไปไหนอ่ะ อาจารย์เขาเข้าซูมอยู่ บอกอาจารย์ออกจากซูมแล้วเข้ามีอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้ แป๊บ อ่ะ
ถ้าใช้มีดเราจะไวกว่าไหม
พี่ ตอนเนี้ยมันถ่ายทอดสดอยู่แล้วพี่เดี๋ยวผมคัดลอกลิงก์ให้พี่
เออคัดลอกลิงก์มาให้หน่อย
แป๊บนึงผมหาลิงก์อยู่เหมือนกัน
คัดลอกอยู่ข้างล่างลูกศรแชร์แต่อยู่ใกล้ๆกับจบ stream เลย
อ๋อผมว่าแล้วทำไมพี่ถึงจบ stream ผมเมื่อกี้นี้ อยู่ข้างๆกัน
มันพลาดมันใกล้กันไปหน่อย
เดี๋ยวผมส่งไปให้ใน Facebook ลองดูซิว่าเป็นยังไงได้ไหม ดูที่จะใช้ไม่ใช้ อ่ะ
เขาอยู่
อันนี้
เออเขา
พี่ลองดูซิมันโอเคไหม แล้วมันกลับด้านเหรอ
เออ
อือหือ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ้าวสรุปกลับไม่กลับไม่กลับเหรอ
ของเราไม่กลับ
กลับสิ
ใน stream อะ
จอเรากลับ
แต่จอที่ถ่ายทอดไม่กลับหรอก
ใน stream ไม่กลับ
เธอเป็นของเราเดียว
อ่ะถ้ามันไม่กลับเป็นที่ผมคนเดียวอย่างนั้นอะ
ดีแล้วดี
ลองดูพี่เช็คดูก่อนก่อนที่ส่งให้เด็กอ่ะ
ลิงก์ส่งไหมพี่ ส่งไปเลย
โอเค งั้นก็ ติวใน YouTube งั้นก็
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเด็กมันก็เข้าไลฟ์
ติวใน YouTube พิมพ์แชทได้ปะเนี่ย
เข้าในห้องสดไม่ได้สิเนี่ย ห้องมันไม่มันมีเด็กอยู่ในห้องซูมเขาไหมเนี่ย
ไปส่งเขาใช่ไหม
อืมเหมือนมันศูนย์คนอยู่เลย
ไม่มี มีสามคนสี่คน
ไม่มีครับซูมเขาไม่ได้เข้าครับ
แต่เขายังไม่ให้ลิงก์ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ฮัลโหลฮัลโหล
ถ้างั้นเราแชร์ไปที่มีดได้ไหม
เดี๋ยวนะหรือเราจะบอกให้อาจารย์ออกแล้วให้อาจารย์เข้ามีต
เออแล้วเด็กมันก็จะได้เข้ามีตแล้ว
มันก็ไปมีดก็ได้พี่
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเขาไม่ให้เด็กเข้าซูม
อ่ะ
โอเค
เด็กมันก็จะ
เดี๋ยวนะ
พี
ไม่ได้อยู่ในส่ดสดเลย
พี่อย่าเพิ่ง
เราให้อาจารย์ไปห้องไหน
พี่ลอง พี่วางแผนนะพี่ให้ ครูที่ปรึกษาแต่ละห้อง แล้วพี่จะแยกยังไงอะจะแยกตามที่ปรึกษาหรือแยกแค่สามห้อง ถ้าพี่แยกทุกห้องเลยอะก็พี่ก็ให้เด็กไปเออแต่เด็กมันใช้ไม่ได้ใช้เรียนอยู่แล้วอะ ครูที่ปรึกษาเข้าไปแชร์ของพี่มาแชร์แท็บอะ
ไม่ได้ยากไป
ไม่ได้ยากไป
เราแชร์ให้ได้
เราแชร์อย่างเดียวโอเคให้ครูไปที่ไหน
เออ 1 1ทับไม่3/1 3/2ม่วงขาว
อ่ะ
ห้องใครห้องมัน
โอเค
หรือไง
3 3 3 4
เอาแค่น้อยห้องไม่งั้นมันลำบาก
อ๋อแจ้งให้เด็กเข้า1/1ไอ้
ไม่ใช่พี่จะได้แจ้งให้เด็กเข้า 36 ของพี่เอง
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บรอพี่ปิ่น ยังไงพี่
น้องกำลังจะบอกว่า Sumeth ว่ามันจะเกิน200คนไหม
มันได้แค่100เด็กเรา
เด็กได้สาม สองห้อง
อยากจะรู้ว่าจะเอาสองห้องหรือ
สามห้องพี่สาม เด็กเราขยันมาทุกคนแหละ
ได้ ม่วงขาวห้องหนึ่งห้องสอง
ใช้ม่วงขาวเหรอ
ห้องโสดห้องสามห้องสี่ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเรามีห้องอะไรนะ
เออ
ห้องกิจกรรมอะไรก็ได้มีเยอะ
กิจกรรม กิจกรรมโรงเรียนอ่ะ
ห้องกิจกรรม
อืม อืมให้เด็กเข้าไปแล้วเราก็ พี่ก็ให้ครูเข้าไปแชร์แท็บ
คือเราคือทีมเราได้ไหม
ได้
อ๋อครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะพิมพ์บอกเขาตามนี้
ครับผม
มีห้องอะไรบ้างนะ
โอเคโอเค
ม่วงขาวโสดแล้วก็ห้อง
ขาวห้องโสด
ห้องกิจกรรม
แล้วก็ห้องกิจกรรม
นี่ตาม
กิจกรรมอะไรอะ
มาเขียนห้องรวมกิจกรรม
กิจกรรมเฉยๆห้องรวมกิจกรรมพี่อาจารย์เข้าห้องไหน
ไอ้ ไอ้ต้นเข้าห้องกิจกรรม
ไม่จากเข้าห้องโสดดิ
เอาอาจารย์เข้าห้องม่วงขาว
อ่ะ
อาจารย์เข้าห้องม่วงขาวโอเค อ่ะอ่ะอ่ะ
มั่วกันสนุก
เราจะแชร์
พี่จะเข้าห้องม่วงขาวนะครู
เออ
พี่กับต้นเข้าห้องม่วงขาว
ห้องเขา
เอ้ยเข้าไปเราก็ต้องอยู่ในม่วงขาวก่อนถึงจะแชร์ได้ใช่ปะล่ะ
ต้อง คนเดียวก็ได้
อาจารย์คะ เดี๋ยวจะขออนุญาต
จะสอนเด็กก็ดีเด็กเหลืออยู่แค่นั้นแหละไอ้5/5/5
โอ้ยมีอะไร stream อยู่มั้งวะเนี่ย อ๋อ stream ออกจาก stream
จะให้ผมแชร์ไปห้องอะไรนะ
ใช่
นะ